ค่ะเอ้ยลังค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เอ้ยลังมาเฮ็ดงานเนาะเอ้ยเนาะ
เออจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเอ้ย
บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะเจ๊ตังเนาะ
แม่นค่ะ ข้าแต่เฮ็ดงานต่างคนต่างเฮ็ดงานเนาะบ่เห็นกันเนาะเอ้ยเนาะ
จ้า จ้า แม่นจ้าแม่นแม่น
เห็นอยู่แต่บ่ได้อัดคลิปแหม
จ้า
เอาอันมื้อนี้น่ะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะเอ้ย
จ้า
เราให้สู่ท่านผู้ชมฟังแน่ว่า
อันเมื่อคืนนี่เราฝันอยู่ได้ฝันว่าอันฝันเห็นเอื้อยผู้เพิ่นตายไหม
ค่ะ
เพิ่นอายุ72 ปีเพิ่นละถืออันป้าป้าน้อยท่านคุณสิพาไปซื้อเลขเพิ่นนะซื้อเลขก็ได้ก็เลยวางสิแล้วเพิ่นได้ถือบิลเลขมา
ค่ะ
เพิ่นเห็นอยู่ในมือเพิ่นบิลเลขนั่น40ไปหาพี่เขยน่ะ
อืม
เห็นในบิลเลขนั่น40ก็เลยว่าเอาไงเจ้าก็สิซื้อเลขตัวนี้อุ้ยซื้อเอารถกูสิพามึงซื้อกับพี่อ้ายมึงไปหาผัดบ่เห็นแต่ว่าหากตายบ่ทุกคนน่ะเด้
ค่ะ อืม
คันฝันเห็นมันจังสิเพิ่นมันก็ออก72อายุเรา
ค่ะ โอ
72นั่น้อายุเราออกตรงๆเลยแหละ72บ่ออก27ออกแต่ 72จ้าฝันเมื่อคืน
อัน นี้ความฝัน อืม
มาที่ก็เลยว่าเอาเอ้ยเจ้าสิพาไปซื้อเลขจังไดโอ้ยสิพาไปหาพี่อ้ายพร้อมเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยไปหาผัดบ่เห็นพี่อ้ายเจ้าของเจ้าไปใส่เห็นตั้งแต่เอื้อยแล้วแต่ว่าเอื้อยแล้วก็ตายแต่ดิ
เพิ่นตายไปแล้วจักปีเอ้ย
จ้า อันโอ้ยอายุเรานั่น เราตายนะอายุ75 ปียายแม่ยายนาลีบ่ซื้อเราป้าเพิ่นน่ะ
อ๋อค่ะ
เอื้อยเอื้อยแฟนนั่นน่ะ
ค่ะ
เอื้อยอันแฟนพี่สาวนั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นตายแล้วอายุ 75 ปีแล้วตาย
อืม
ก็เลยไปเลย
อายุ 75ซ้ำยายนุชนี่แล้วนี่ 75เนาะ
จ้า75 ปี จ้าอันไปเห็นตั้งแต่เอื้อยแล้วแต่ว่าเห็นพี่เขยเจ้าของ แล้วก็เลยนี่เด็กป้าน้อยบินเลขน้องกูนี่เอากระบังกันนะเอื้อยสัตว์นี่เด้อ40นี่เอาเจ้าซื้อตัวนี้บ่เออกูซื้อตัวเดียวละ40เพิ่นว่า
ค่ะ เราซื้อปลาน้อยบ่
อันหนูนั่นเพิ่นเอิ้นแต่ป้าน้อยแต่กินน้อยๆ
โอ้ ค่ะ
อันแต่ว่าเอื้อยนุ่นชื่อว่าอันแม่ยายสา
แม่ยายสา
จ้ะอายุเรา 72ฝันเห็นพี่สาวผู้ใหญ่นั่นน่ะ
ฝันเห็นแม่ยายสา ค่ะอายุ
อายุ 72 ปี
72
จ้ะ แต่ว่าฝันยามใดแล้วมันออกแต่72ฝันเห็นเรานะ
อืม
แต่ว่าอันมันอันละได้72 ถามซื้อแล้วเมื่อเช้านี้
นี่ ถามซื้อแล้ว
บ่ได้จ้ะ
อันละบ่เดี๋ยวนี้
จ้าอันแล้ว
เจ้าก็ซื้อบ่ได้ตัว
จ้ะ อันบ่ได้บ่ได้จักบาทเขาก็จ่ายครึ่งหนึงก็บ่จ่ายอันแล้วว่า
อ๋อ บ่จ่าย แม่นบ่
97ก็อันทะเบียนรถเจ้าของ9779ก็อัน
ก็แสดงว่าอัน ซ้ำผีมาบอกเลขเนาะนี่ค่ะถือว่าเป็นผีมาบอกเลขเด้
จ้ะ เป็นผี
แม่นบอกเอ้ยลังเพราะว่าเราบ่ได้เจ้าบ่ได้ฝันเห็นเราดนแล้วบ่
แม่นแม่นเป็นผีเอื้อย บ่ได้ฝันเห็นแล้วจักเทื่อก็เลยอธิษฐานเมื่อคืนนี่ก็เลยไล่ไปเบิดทั้งอ้ายทั้งบัดเราบัดมาเข้าความฝันกับอันกับพี่เขยแต่ว่าพี่เขยก็ตายแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เอื้อยก็ตายแล้ว
ค่ะ
75นี่แต่ว่าอายุเอื้อยแล้วผู้ตายนั่น75
775
จ้ะ
อัน
75
อีกผู้หนึ่งคือกัน
อีกผู้นึงอันเอื้อยนะอายุ72 ปีแต่พี่สาวอันของแฟนเพิ่นนั่นพี่เขยน่ะอายุ75 ปีเพิ่นตาย
มีสองคนมันว่าที่เว้าอยู่นี่
จ้ามีสองคน
75 กับ72
จ้าแม่นผู้นั้น75
เรา75ได้แล้วบ่
75นั้นบ่ได้ซื้อ
โอ
แต่ว่าหนู้ก็คือว่าน่ะของอาจารย์ที่มงคลเลยเนาะ
ก็บ่เป็นหยัง เว้าสู่ฟังเนาะ
แม่นจ้าแม่น
เว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง
อันนี้แต่ว่าบัดที่นี่ขึ้นก่อนนั่น คอนสิเกี้ยงน่ะฝันว่าอันโอ้ยเลขมันออกแล้วเด้อมันออก61แล้วมันสิออก91มันสิกลับหัวเพิ่นว่า
ค่ะ
เจ้าของก็เลยซื้อไว้ได้ตัวละสองใบจ้ะ
โอ้มันสิออก 991บ่
มันสิออก91เพิ่นว่า
ค่ะเอ้ย
ผู้ชายเด้อโอ้ยเลขมันสิออกแล้วว่าซั่นออกมาแล้วเด้อ61ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ
แต่ว่ามันสิก้ลับหัวเป็น91เด้เพิ่นว่าผู้ชายว่าหนูก็เลยซื้อ
อันนี้ก็ได้
เออ
ผู้ชายเนี่ยหนูก็เลยตีเป็นน้ำหา
มัน
ก็เลยซื้อ 591ซื้อบ่ซื้อหลายดอกเศร้าคูณเศร้า
อืม
โอ้ยบ่แม่นได้หน่อยบ่
<laughs> 95ได้เครื่องเดียวไหมคุณยาย
นี่ล่ะเขียนให้แม่มันอยากก็มาแม่ยาย
ก็บ่ เฮา
195
จ้าจ้าจ้า
ก็ซื้อพ่อฟังน้ำเขาเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นจ้ะแม่นค่าถือมากก็สาธุบุญ
ข่อยสิซื้อให้ได้เลยมื้อนี้ข่อย
ค่ะ
วาสนา
สิซื้อให้ได้
ค่ะ
ซื้อแล้ว
เลยมื้อนี้
บัดนี้นี่ก็เลยว่าโอ้ยให้ผู้ขาถือในเด้อนี่ว่า
ข่อยสิบ่ไปซื้อในไก่ดอกไปซื้อในไก่ดอก
เว้าสู่ฟัง
แต่ว่าเลขเอ้ยเขียวนั่นก็ได้อีหยัง แปะอีหยัง918บ่
818
จ้ามันใกล้ๆกับไอ้เขียวเลยว่าโอ้
ค่ะ
คือกันแท้ล่างเลขข่อยกับเลขเจ้าจักแล้วเจ้าฝันมาในหมู่บ้านนั่นผัวบอกหอยน้ำกัน
ค่ะ
โอ้ยเอ้ยได้19 91เฮ้ยมันคือกันแท้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าอันซื้อเบิ่งในเด้ออุ้ยบ่ต้องว่าซื้อเบิ่งดอกเอ้ยสิซื้ออยู่หลายอย่าอันเด้อบ้านนี้ลี9119 <laughs> ก็ได้ซื้อ
บ่ได้เก่าแม่นบ่อันแม่นบ่ตัวนี้ 91
บ่จ้าบ่อันซื้อเลยก็จะว่าสิบอกว่าอีคิงซื้ออยู่9119ก็เลยสิบอกเพิ่นมักอยู่เด้
อื ม ค่ะ
นี่แล้วเราจะเอาตัวนี้
มักอัน
วันนี้ถามเอ้ยล่างก่อนว่าเลขถูก
ละสอง
เลขทูบ
งวดแรก
เลขทูบงวดแรกได้129บัดมื้อเช้านี่จุดได้
บัดนี้ เมื่อเช้านี้ก็จุดอีกกันบ่เอ้ย
429
429ค่ะท่านผู้ชมรอบแรก
รอบแรก129
129รอบสอง
จ้ะ 429
429ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเลขทูบเด้อผัดว่าโอ้ยยายจุดเลขทูบให้เบิ่งในจุดมื้อเช้านี่จังซี่เบิ่ง
อ๋อ เดี๋ยวสิฝ่าวทายแล้วสิฝ่าวลงพี่น้องจักสิท่านสาสายจังใดก็อย่าว่ากันนะคะ
นี่จุดมื้อเช้านี่
โอ้เห็นละเอ่ยนะ
จ้ะ
429นะคะท่านผู้ชม
แต่อันที่มันแตกนั่นเป็น129แต่ว่าปัจจุบันมาเอาคือตัวเดียวกันอันน่ะล่างโอ้ยบ่รู้จักแล้ว
ค่ะ
เฮาสิเขาไปซื้อ
เลขตัวเดียวกันเลย 2992หนูซื้อแล้วมันอัน
เฮาสิเขาไปซื้อในไก่
ค่ะ
เฮาสิเขาไปซื้อในไก่
29 นะอัน
ค่ะ
บ่อันก็จ่ายเครื่องเดียวจ้าจ่ายเครื่องเดียวก็บ่โอ้ย้ก็บ่อยากเอาไป
29อันแล้วเนาะ โอ
เฮาเอากระดาษ
ไหนเดี๋ยวมันบ่ได้เต็ม
ค่ะ
มาจะลังเขียนให้กันเด้อ
ราคาเนาะ
นี่เด้กระดาษนี่นะมีอยู่นี่นะ
นี่บ่
เอานี่เด้ค่ะเขียนให้ก็ได้
กำลังเขียนให้แม่นี่
เนาะคุณยายคุณยายจะเอาบ่แต่ว่าอัน
เอาล่างเขียนให้เล่าในเล่าอยาก
เออเอาของเจ้านี่ล่ะเอาของ
บอกก็บอกหนูมักอีหลี
ได้อยากได้
ลูกเจ้านี่ล่ะ
หนูบ่มัก29หนูมัก9119
เอาสรุปโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะให้เอาล่างนี่ละเขียนให้ว่าตัวใดมาตะใส
โอ้สิซื้อน้ำลูก
ท่านผู้ชม
อันนี้เลขความฝัน
ค่ะ
เขียนให้แม่น้ำลูก
อีแม่ก็อยากได้คือกันพี่น้องเอ้ยแม่ข่อยเอา
แม่สิซื้อนั่นแหละจะไปซื้อมันคนเขียนให้มันนั่นแม่ก็เฮ็ดอยู่
มีแต่ผู้มักโศกลาบเด้พี่น้องเอ้ยคันไผบ่มักกะพานเด้อพี่น้อง
เลขความฝัน
ก็ได้เสียดายดอก
75
ค่ะ
กับ72แล้วก็เลขไอ้ฝันว่าผู้ชายมาบอก
อีเขาเอานี่มาให้แม่ผักแท้นี่โอ้ยก็ผักเหลือละ
อีหยัง
มันอัน
9779บ่เป็นหยังเดี๋ยวเจ๊ตังสิเบิ่งให้ว่ามันนั่น
มัน
นี่
แล้วก็อันนี้เป็น 591
ได้สวิงโต้งป่าแล้วบัดโอ้ยคือผักเหลือ โอ้ยไงก็สิโต้งไว้แล้ว
เพราะว่าเพิ่นบอกให้กลับหัวนั่นนะนี่
ค่ะ
นี่ตัวเดียวนี่ละ
โต้งปูโต้งป่าเพิ่นละโต้ง
ค่ะ
9119
น้ำหุ่นจ้าตุอีน้ำ
แต่นี้มันอันนี้เล่นสามหางซื้อดอกน้อยเจ๊ตังเนาะ
ค่ะ
เอาบินหน่อยมาให้
แล้วก็หาหนึ่งหนึ่งหาแค่นี้
ค่ะ
ผู้ใดมักก็ซื้อเลยเด้อจ้าขันมักนะ ขันไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเพิ่นว่ามันออก761เพิ่นก็เลยว่าผู้ชายได้ว่าเฮ้ยมันออกแล้วมันก็กลับหัวแล้วมันจะเป็น9119เด้อเพิ่นว่านี่เดี๋ยวผู้ชายว่าก็เลยเอา
อันนี้เป็นความฝันเนาะเอ้ยเนาะ
จ้าอันนี้เลขความฝันของ
ฝันสองเทื่อแม่นบ่นี่
จ้าอันมื้อขึ้นอันขึ้นว่านนี่
ค่ะ
ขึ้นว่านนี่ฟันได้นี่มัน591ผู้ชายว่ามันสิออก61แล้วมันสิออก91แล้วมันกลับหัวเพิ่นว่าผู้ชายก็เลยตีเป็นน้ำหา
61 เป็น91เนาะ
จ้าเป็น91
ผู้ชายน้ำหาเป็นหา91เนาะค่ะเนาะ
จ้านี่เลขนี่ แต่ตัวนี้นั่นอันแล้วนี่ตัวนี้
เอ๊ะ
9559ว่านจะ9119กับ1551นี่แหละ
ค่ะ
อันนี้เลขความฝันอันนี้7572อันนี้ฝันเห็นพี่สาว
ค่ะ
อันนี้เอื้อยพี่สาวแฟนอันไอพี่เขยนู่นดอกอันนี้
ค่ะ
จ้ะ นี่แหละ
เอาบัดนี้เลขธูปจุดให้แน่
เลขธูปเดี๋ยวนะสิเลขธูป429
ค่ะ
เลขปู่พญานาคนี่จ้าเลขธูปปู่
429
จ้าแม่น429
อันรอบล่าสุดบ่
อันนี้จุดมื้อเช้านี่จ้า
อันมือก่อนหันเดตะ
มือวันศีลนั่นจุดได้อัน129นี่ตัวเดียวกันเด้มื้อนี้
129
ลงไทย
กับ429
จ้าอันนี้ก็
ขีดวงไว้เนี่ยมันจังเห็นชัด
จ้าอันนี้เลขธูปปู่
ถ่ายให้เบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อเอาถ่ายให้เบิ่งชัดๆพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับเลขธูปของเอ๋ยลังนะคะ
จ้า
จุดครั้งแรกเป็นวันพระ429เนาะเอ่ยเนาะ
จ้า
แล้วก็ปู่พญานาคจุดมื้อเช้านี่ได้129บ่เอ่ย
จุดมื้อเช้านี่ ว่าจ้าอันนี้ได้429มื้อเช้านี่
อ๋อ429มื้อเช้า
ของมื้อเช้าจ้ะ
วันที่ 1จุดได้วันที่ 1
จ้า
129นี่จุดคืนวันพระ
จ้าแมนแมนย่ำมื้อเช้าวันพระ
วันพระวันที่ 19ด้วยเนี่ย
จ้า
ค่ะ
129
วันนี้เลขความฝัน เลขความฝันของเอื้อยนี่เพิ่นให้ตัวเลขมากคือ75กับ72
จ้า
เนาะ
จ้าอันนี้เลขอัน
แล้วก็ฝันเห็นผู้ชาย
มาบอก
มาบอกเลข
จ้า
61มันเอาออกแล้วแมันบ่
จ้าเพิ่นว่า61มันสิเป็น91ได้มันกลับหัวเพิ่นว่า
แสดงว่าเพิ่นนี่มาบอกนี่91
จ้า
ผีผู้ชายมาบอกนี่
ผีผู้ชายมาบอกก็เลยตีเป็นน้ำหาผู้ชายน้ำหา
ผู้ชายตีเป็นน้ำหาเลยหา91บอกค่ะเอ้ย
จ้าหา91
หา91
จ้า
วันนี้เอ้ยจับคู่ให้หา115
จ้า
9119
9559แต่คันมากอีหลีนั่นมากอีหลีนี่ซื้อเลย91นี่คันผู้มากกว่านี่91นี่ซื้อเลย
ค่ะ
นี่เด้อจ้าเด้อ
เอ้าถือ
อัดคลิปอยู่
จ้า
ค่ะ
โอเค
เอาท่านผู้ชมนะคะกับสำหรับคลิปนี้ก็ตามตัวเลขที่เอ้ยลั่งนะคะ เพิ่น ให้ตัวเลขแนวทางมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคมพศ 2564ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โศกๆมันหมานน้ำกันเด้อค่ะเด้อจ้า
เนาะเอ้ยเนาะ
ในวันที่ 1 ธันวาโศกๆมันหมานเด้อจ้าเด้อ
โศกมันหมานสุกูสุกคนนะคะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะท่านผู้ชมกดติดตามให้น้ำจะได้โศกๆมาหมาน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะ